สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ร่วมกับ บริษัท World Media Success จำกัด เสนอรายการ คนดีสังคมดี
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการคนดีสังคมดีค่ะ คนดีสังคมดีนะคะ เป็นรายการที่ส่งเสริมคนดีต้นแบบค่ะ แล้วก็ปลูกจิตสำนึกนะคะ ให้คนคิดดีทำดีแบบไม่แบ่งแยกกันในสังคมนะคะ วันนี้ค่ะเราเป็นเทปพิเศษนะคะที่อาจจะยังไม่มีแขกรับเชิญ เนื่องจากแขกรับเชิญนะคะ ที่น่าสนใจจะมีในสัปดาห์หน้าแน่นอน แต่วันนี้ค่ะมีจดหมายจากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ส่งเข้ามานะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยสำหรับกำลังใจ แล้วก็หลายๆคำถามนะคะดิฉันก็คัดมาทั้งหมด3คำถามด้วยกันนะคะ ถ้าคุณผู้ชมถามมาดิฉันก็ตอบให้ค่ะ ค่ะเหตุที่ดิฉันทำรายการเพื่อสังคมนะคะเพราะว่าดิฉันเองก็เป็นบุคคลที่ได้มีส่วนช่วยสังคมนะคะ ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน ไม่ว่าจะตามไปถ่ายรายการ หรือว่าเกี่ยวกับมูลที่ต่างๆ ก็เป็นจิตอาสามาก่อน เหล่านี้เนี่ยล้วนเป็นแรงบันดาลใจให้ดิฉันอยากจะช่วยสังคม เพราะว่าเห็นปัญหาสังคมที่มีอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเด็กและสตรี หรือปัญหาคนชราปัญหาความยากจนนะคะรวมถึงเกี่ยวกับคดีข่มขืนต่างๆ และตลอด 5 ปีที่ผ่านมาของรายการคนดีสังคมดี เราก็ได้สัมภาษณ์คนดีต้นแบบค่อนข้างจะเยอะนะคะ และแต่ละท่านก็มีผลงานทางด้าน CSR ช่วยกิจกรรม เพื่อสังคมมามากมายระดับประเทศนั่นเอง สิ่งต่างๆ เหล่านี้ล่ะค่ะทำให้ดิฉันเกิดความคิดและอุดมการณ์ที่มุ่งมั่น อยากจะทำรายการเพื่อส่งเสริมสังคมที่ดีต่อไป อย่างล่าสุดนะคะดิฉันก็ได้จัดโครงการคอนเสิร์ตศิลปินรวมใจต่อลมหายใจผู้ป่วยยากไร้สูงวัยนะคะ รายได้นะคะมอบให้มูลนิธิรามาธิบดีเพื่อผู้ป่วยยากไร้สูงวัย ซึ่งคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะก็ได้รับ การตอบรับที่ดีนะคะ ทั้งจากคุณผู้ชมเอง แล้วก็ทั้งในส่วนของศิลปินนักแสดงนะคะ ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตที่ทางรายการคนดีสังคมดีเองก็ภาคภูมิใจนะคะที่ได้มีส่วนช่วยเหลือสังคม ค่ะถ้าถามว่าปัญหาในการทำรายการนะคะ ก็ต้องบอกว่างานทุกชิ้นย่อมมีปัญหาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในเรื่องของรายการคนดีสังคมดีเองเนี่ยมันก็จะมีปัญหาอุปสรรคให้เราได้แก้ไขอยู่นะคะ บางทีคุณผู้ชมก็ส่งจดหมายมาเป็นกำลังใจ หรือว่าไปเจอเราที่ไหนเงี้ยค่ะ ก็ทักทายบอกว่าอยากให้คนดีสังคมดี ได้เป็นรายการที่ส่งเสริมสังคม แล้วก็ทำต่อเนื่องไปยาวนานนั่นก็คือกำลังใจที่ดี แล้วก็ที่สำคัญทางครอบครัว แล้วก็ทางคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ก็ล้วนแต่เป็นกำลังใจดีๆ ให้กับรายการคนดีสังคมดีได้เดินหน้าต่อมาจนถึงวันนี้ละค่ะ ค่ะสำหรับหลักการทำความดีของดิฉันนะคะก็ไม่มีอะไรมากค่ะถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำความดีเราทำเลยนะคะไม่ต้องรอเวลานะคะแล้วก็ไม่ต้องรอว่าเราจะพร้อมเมื่อไหร่แค่เราคิดดีพูดดีมีความจริงใจกับทุกคนจริงใจกับงานหรือจริงใจกับทุกสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะคะความจริงใจก็จะบังเกิดให้เกิดความดีแล้วก็เกิดสิ่งดีๆได้นะคะเพราะฉะนั้นหลักการทำความดีของดิฉันก็เริ่มจากตัวเราเองก่อนนะคะเพราะว่าถ้าตัวเราดีนะคะครอบครัวก็จะดีตามครอบครัวดีก็จะนำดีไปสู่สังคมและเมื่อสังคมดีก็จะเกิดความสำนึกดีในสังคมนั่นเองนะคะเหมือนกับสโลแกนที่ว่าปัญหาของสังคมจะหมดไปถ้าคนไทยสำนึกดีเป็นคนดีของสังคมนั่นเองค่ะขอบคุณทุกคำถามและทุกกำลังใจด้วยค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะช่วงของสังคมร้องทุกข์รออยู่ค่ะ
สังคมร้องทุกข์
ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงสังคมร้องทุกข์วันนี้นะคะก่อนอื่นดิฉันเองต้องขอขอบพระคุณนะคะทุกน้ำใจนะคะของผู้ชมทางบ้านที่ส่งจดหมายนะคะเข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ส่งหนังสือนิทานสำหรับเด็กประถมแล้วก็ยังมีเรื่องของทุนอาหารกลางวันที่ส่งเข้ามาช่วยโรงเรียนบ้านยางเครือนะคะซึ่งตอนนี้ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยางเครือค่ะได้รับนะคะในส่วนของทั้งทุนอาหารกลางวันแล้วก็ทั้งหนังสือนิทานสำหรับเด็กเรียบร้อยแล้วนะคะทางรายการก็ต้องขอขอบพระคุณจริงๆค่ะแล้วส่วนสัปดาห์หน้านะคะในส่วนของสังคมร้องทุกข์ค่ะเราจะตามไปช่วยโรงเรียนอื่นกันบ้างสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่อยากจะช่วยเหลือในเรื่องของสังคมร้องทุกข์หรือว่าจะแนะนำเกี่ยวกับช่วงสังคมร้องทุกข์พบปัญหาสตรีเยาวชนนะคะหรือว่าปัญหาของคนชราสามารถส่งเรื่องราวนะคะเข้ามาได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ วันนี้ดิฉันนวินดาบริบูรณ์ลาไปก่อนติดตามคนดีสังคมดีได้ใหม่สัปดาห์หน้าทุกวันอังคารเวลา 13:05 น.วันนี้สวัสดีค่ะ